สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Nuple Channel นะคะ และนี่คือ tarotartist ค่ะ pickadeck วันนี้เราไม่ได้ให้เอาไม่ได้มีกระบองเพชรมาให้เลือกเนอะ เราเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ วันนี้เปิ้ลมีของเล่นใหม่อีกแล้วเนี่ย เป็น Astro Dice นะคะ มี 3 สีนะ สีม่วง สีเขียว แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ เราเลยเอาลองมาประยุกต์ใช้กับการทำนายทายทักบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเอา Astro Dice มาใช้ทำอะไรได้บ้างในการทำนายเนาะ หัวข้อวันนี้ของเราเนี่ยเป็นหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับความคิดถึง เราก็อยากรู้ว่าใครคนนั้นเนอะ อันเนี้ย topic เนี้ยเหมาะกับคนที่เรามีคนคนนั้นในใจนะ คนที่เราคิดถึงอาจจะเป็นคนคุยเก่า คนเป็นแฟนเก่าหรือใครก็ได้ที่อยู่ในใจคุณ หรือณตอนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณคิดถึงหรือว่ายังดิวอยู่ด้วยก็ได้นะ แต่คุณอ่ะอาจจะไม่ค่อยได้คุยกันทุกวันหรืออะไรก็ตาม แล้วคุณอยากรู้ว่าคุณอ่ะคิดถึงเขาเนาะ แล้วเขาคิดถึงคุณบ้างไหม หรือคุณอาจจะไม่ได้คิดถึงเขาก็ได้นะ คุณแค่อยากรู้ว่าคนคนนั้นอ่ะคิดถึงคุณหรือเปล่า ก่อนหน้านี้ประมาณ 2-3 topic เนาะ เปิ้ลเคยทำไปแล้วว่า เฮ้ย มันมีหัวข้อว่าเราเหมือนคิดถึงใครบางคน ทำไมเรายังคิดถึงเขาอยู่อะไรแบบนี้เนาะ วันนี้เราเลยมาทำในมุมกลับกันค่ะว่า แล้วคนคนนั้นน่ะ หรือว่าคนที่เราถามเนี่ย เขาคิดถึงเราบ้างหรือเปล่า คุณสามารถเลือกจากสี Astro Dice ที่คุณชอบนะคะ หรือว่าเลือกจากกองที่ดึงดูดสายตาคุณมากที่สุดก็ได้ และเดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันเลยนะคะ กองที่1ค่ะ กองที่2 กองที่3มาเริ่มต้นกันที่น้อง Astro Dice สีม่วงนะคะ อันนี้นะ เราเปิดไพ่ขึ้นมาละ เดี๋ยวเราค่อยมาดูไพ่ Oracle กันนะว่าไพ่อยากจะบอกว่าอะไร topic วันนี้ค่ะ เรามาดูกันว่าใครคนนั้นที่คุณถามถึงเนอะ เขาคิดถึงคุณบ้างไหมนะ เริ่มต้นเลยเปิ้ลมาดูเลยว่าตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณเนอะ ก็เป็นการตอบตาม topic เลยนะ ไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ Queen ถือดาบนะ 1 เหรียญค่ะ High Priestess นะคะ 8 ไม้นะ แล้วก็1ดาบค่ะ ใต้สำรับนะคะ เป็น2ดาบ ดูเขามีความสับสนลังเลอยากจะติดต่อคุณนะ เปิ้ลต้องบอกแบบนี้นะ จากความรู้สึกที่เปิ้ลเห็นนะ แต่อะไรรู้ป่ะ ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมเนี่ย ชัดเจน High Priestess เนี่ยเป็นไพ่ความรู้สึกในใจ เปิ้ลยังไม่เห็นว่าเขามีการ action อะไรนะ หรือว่าเหมือนเขารู้สึกว่าเนี่ย เริ่มต้นเป็น Queen ถือดาบ เปิ้ลรู้สึกว่าเหมือนคุณนะตั้งกำแพงใส่เขา เขาก็เลยไม่แน่ใจ มันเหมือนคุณค่อนข้างจะมีความเด็ดขาดชัดเจนละ ไม่รู้ว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะมีการตกลงเคลียร์กับเขาไปเรียบร้อยแล้วก็ได้นะ มันไม่ได้มีความเหมือนไม่ชัดเจนอยู่เนาะ มันเหมือนคุณอาจจะตกลงเลิกกันไปละ หรือว่าโอเคฉันไม่คุยกับเธอละ หรือใดๆก็ตามที่ทำให้เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะมันเหมือนคุณปิดกั้นละ คุณถือดาบขึ้นมาละ แล้วก็มีความชัดเจน คือคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองละ แล้วคุณก็ไม่ได้สนใจเขาแล้วอะไรแบบนี้เนาะ ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมอะ มี High Priestess อะ แน่นอนเขามีความรู้สึกในใจนะ อยากจะแบบกลับมาเริ่มต้นใหม่ ยังรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะ ไม่ว่าเขาจะเป็นคนผิดหรือคุณผิดหรือใดๆก็ตามนะ เปิ้ลมองว่าเขาอยากพูดคุย แปลว่าถ้าถามเลยนะว่าเขาคิดถึงคุณไหม เปิ้ลมองว่าเขาคิดถึงคุณ แต่ถามว่าจะ action ทำอะไรไหมเนี่ย มันเลยมีความรู้สึกว่าจากความคิดเขานะ มันเหมือนเขาสองจิตสองใจ จะติดต่อมาดีไหมนะ หรือจะแบบมาส่องดี หรือจะทำยังไงดี อยากจะกลับมาเป็นอย่างน้อยเป็นเพื่อนกันก็ยังดี แต่ว่าเขาไม่แน่ใจว่าคุณจะเปิดใจให้กับเขาไหม นะเพราะฉะนั้นพอแถวที่2ค่ะเปิ้ลมาลองดูว่าแล้วถ้าเป็นแบบนี้แล้วเขาอะคิดว่าเขาจะ action ทำอะไรกับคุณไหมอันนี้เปิ้ลไม่ได้ระบุไทม์ไลน์นะคะว่าเมื่อไหร่แต่ว่าในความคิดเขาอะเขามีความคิดไหมว่าเขาอยากจะ action ทำอะไรกับคุณหรือเปล่าเนาะเหมือนแบบติดต่อมาไหมหรือทำอะไรไหม ไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ Queen ถือเหรียญนะ The Lovers ค่ะ Strength นะคะ5เหรียญแล้วก็อัศวินเหรียญค่ะใต้สำรับเป็น10ไม้ต้องบอกแบบนี้นะเปิ้ลคิดว่านะตอนนี้นะเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องการงานการเงินอยู่ด้วยก็ได้นะเพราะว่ามันเหมือนมีภาระหนักอึ้งถ้าเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องการงานการเงินคือเขาก็รู้สึกอย่างที่เปิ้ลบอกแหละว่าคุณเองเหมือนคุณแบบตัดสินใจชัดเจนละมีความเด็ดขาดละแล้วก็มันเหมือนยากลำบากจังเลยที่เขาจะกลับมาเนาะเขาก็เลยนิ่งค่ะสังเกตมีไพ่เหรียญค่อนข้างเยอะถามว่ายังรู้สึกดีไหมเนี่ยมี The Lovers นะเขายังรู้สึกเหมือนแบบยังรู้สึกชอบคุณอยู่ยังมีความคิดถึงยังมีความวนเวียนนะแต่ว่ามันมีอุปสรรคในความสัมพันธ์ถ้าเกิดไม่ใช่เป็นเรื่องงานเรื่องเงินเนี่ยมันก็เป็นปัญหาที่เราได้ตกลงจบกันไปละและมันดูเหมือนแบบมันอาจจะห่างเหินกันมานานละจนเขาไม่ ได้สามารถหาช่องทางได้เนอะว่าจะกลับมายังไงคุณอาจจะเป็นผู้หญิงถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคุณอาจจะเป็นคนที่ดูเข้มแข็งมากคือคุณเด็ดขาดมากพอที่เขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเกรงใจเขาไม่กล้ากลับมาคือถ้าเกิดเขาทำผิดนะ แล้วคุณก็อาจจะนิ่งๆนึกออกปะเขาก็เลยแบบแบบยังชอบนะยังรู้สึกคิดถึงอยากกลับมาพูดคุยนะแต่ไม่กล้าเพราะตัวเองอ่ะก็ถามว่ามันยังมีความลังเลสับสนเนาะคือเขายังไม่แน่ชัดด้วยซ้ำว่าตัวเขาเองอ่ะคิดถึงนะถ้าเกิดกลับมาคุยแล้วมาเล่นๆไม่ชัดเจนไม่จริงใจเนี่ยคุณก็คงไม่เอาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขายังไม่แน่เขายังสับสนเขายังตัดสินใจอะไรไม่ได้เขายังไม่เสถียรไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือการเงินเขานิ่งๆก่อนดีกว่าอยู่กับตัวเองก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งกลับมาแบบผลีผลามเข้ามาเพราะถ้าเกิดเข้ามาแล้วคุณอาจจะเหมือนใช้ดาบแทงเขาตายไปเลยก็ได้อะไรแบบนี้เนาะเขาก็เลยเลือกที่จะแบบงั้นโอเคฉันนิ่งๆดีกว่ายังไม่ได้จะติดต่อกลับมาแต่ถามว่าตาม topic เนาะเขาคิดถึงคุณไหมเปิ้ลเห็นว่าเขาคิดถึงคุณอยากติดต่ออยากพูดคุยอย่างน้อยเป็นเพื่อนก็ยังดีแต่ว่าที่เขายังไม่ได้ action ทำอะไรเป็นเพราะ1เกรงใจคุณคุณดูมีความนิ่งมากเลยคุณดูเหมือนแบบมีความเด็ดขาดมากคุณอยู่ด้วยตัวเองได้อะไรเงี้ยแล้วถ้าเขากลับมาเล่นๆกับคุณเนี่ยคุณไม่เอาแน่ๆเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเหมือนแบบ ชั่งใจเนาะอันนั้นอันที่1เนาะอันที่2คือเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องการงานเงินอยู่เพราะฉะนั้นเขาก็จะแบบอ่ะงั้นยังไม่รู้จะทำยังไงกับความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นเขาพักเบรกไปก่อนเขาก็ไปทำงานหาเงินของเขาก่อนแล้วก็คิดว่าคุณก็อยู่ได้ด้วยตัวเขาเองด้วยมันเลยเป็นไพ่ของการหันหลังเห็นไหมหันหลังให้กันไปเนาะคือเหมือนแบบต่างคนต่างอยู่ไปก่อนนะ ต่อมาเรามาดูไพ่ Oracle กันบ้างค่ะเปิ้ลเปิดไพ่ นางฟ้าให้นะคะ Angel Answer เนอะว่าเขาคิดถึงคุณไหมนะไพ่ที่ออกมาค่ะ A year from now นะเนี่ยมันไม่ได้ตอบคำถามมากแต่เปิ้ลคิดว่าภายใน1ปีนับจากวันนี้แปลว่าเขาอาจจะไม่ได้ action ทำอะไรเหมือนที่เปิ้ลบอกเนอะคือเหมือนอาจจะนิ่งๆคุณอาจจะไม่ได้พูดคุยไม่ได้ติดต่ออะไรกับเขานะอาจจะต้องเว้นระยะไปนะเปิ้ลว่าอาจจะ1ปีจากนี้นะที่เขาบอกไพ่ไม่ได้ตอบชัดว่าคิดถึงไหมสำหรับไพ่นางฟ้านะแต่ว่าเขาจะ action อีกทีหนึ่งอะเปิ้ลคิดว่าประมาณ1ปีนับจากวันนี้แต่เท่าที่เห็นอะเปิ้ลคิดว่าเขาคิดถึงแหละแต่ว่าด้วยความไม่พร้อมใดๆด้วยความเด็ดขาดด้วยความมั่นคงทางอารมณ์ของคุณเนอะคือในใจคุณอาจจะเหมือนคิดถึงเขานะคุณถึงมาดู topic นี้แต่ว่าคุณอาจจะนิ่งๆค่ะการแสดงออกของคุณคืออาจจะแบบว่าไม่เอาดีกว่าเพราะว่าถ้ากลับมาแล้วมันไม่ดีคุณก็ไม่เอาเปิ้ลเชื่อว่าความชัดเจนที่คุณมีมันดีแล้วนะเพราะว่าถ้าเกิดว่า ถ้าเขาไม่เกรงใจคุณเขากลับมาเล่นๆแล้วก็มาไปๆมันคงไม่ดี คุณเลือกที่จะเหมือนแบบอะถ้าเกิดไม่ชัดเจน ถ้ากลับมาแล้วยังไม่ดีงั้นก็ไม่ต้องกลับมาเลยอะไรแบบนี้เนอะเปิ้ลเลยเห็นว่ามีไพ่ Strength ค่ะเป็นไพ่ของความเกรงอกเกรงใจคุณมาก นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาจะกลับมาเนี่ยเขาจะต้องชัดเจนในตัวเองละเขาจะต้องจริงจังหนักแน่นละว่าจะกลับมาชัดเจนในความสัมพันธ์นะไม่ใช่มาเล่นๆกับคุณนะเพราะฉะนั้นรอค่ะถ้าคนคนนี้ยังเป็นคนที่คุณยังคิดถึงยังรอคอยอยู่นะเปิ้ลคิดว่า1ปีนับจากนี้ถ้ามีการติดต่อกลับมาก็อาจจะสามารถกลับมาสานสัมพันธ์กันใหม่ได้คือไปรอเหมือน settle down เนอะไปทำตัวเองให้มีการงานการเงินมั่นคงอยู่แต่ว่าถ้าเกิดภายใน1ปีเนี่ยเขาไม่ได้ติดต่อกลับมาอีกแล้วนะเปิ้ลก็มองว่าต่างคนก็อาจจะแบบ เหมือนรักษาตัวเองอะแล้วเราก็อาจจะเดินหน้าไปเจอคนใหม่ที่ดีกว่านี้แล้วก็ได้ไม่จำเป็นต้องคิดถึงคนคนนี้อีกแล้วเนาะต่อมา Romance Angel ดีกว่า พลังงานความรักที่เขามีต่อคุณตอนนี้นะเป็นยังไง Soulmate เนี่ยเปิ้ลคิดว่านะคือถ้าเกิดภายใน1ปีหรือ1ปีข้างหน้านับจากวันนี้ไปนะเขายังวนเวียนคิดถึงคุณและกลับมาหาคุณนะเปิ้ลก็คิดว่าคุณก็ยังมีเป็น soulmate กันนะเนาะมันยังมีความสัมพันธ์มันยังมีกรรมผูกพันกันกรรมในที่นี้ไม่ใช่สิ่งไม่ดีเนาะเหมือนการกระทำหรือว่ายังมีแบบมีบุญสัมพันธ์หรือกรรมสัมพันธ์ใดๆร่วมกันอยู่ที่จะมีโอกาสกลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะแต่เปิ้ลไม่อยากให้คุณรอแบบนับวันรอแล้วเรารู้สึกว่าเราจะไม่สามารถเดินไปข้างหน้าได้นึกออกไหมเราก็เดินหน้ากับตัวเองไปค่ะมีอะไรต้องทำทำไปแล้วเราก็คิดว่าถ้าเขาเป็นคู่เราวันหนึ่งเขาจะกลับมาเนี่ยเพราะว่ารอไปยาวๆเลยนะ1ปีนับจากนี้นะมันไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอนเพราะอะไรเปิ้ลคิดว่าคุณก็คิดถึงเขาเนอะคุณถึงมาดู topic นี้แล้วเขาก็ยังมีความคิดถึงคุณวนเวียนอยู่มันเลยเหมือนเป็นพลังงานที่ผูกกันเหมือนกันเนาะมันเป็นพลังงานของ soulmate คนที่เป็นคู่กันแต่มันอาจจะมีปัญหาใดๆเกิดขึ้นแล้วก็อาจจะมีการแบบเคลียร์ตัดกันไปโดยที่แบบ ไม่ได้พูดกันแบบ อีกเลยหลังจากนั้นอะไรอย่างเงี้ยเปิ้ลก็คิดว่าเวลาค่ะพอทุกอย่างมันสถานการณ์ดีขึ้นปัญหาต่างๆมันคลี่คลายคุณอาจจะมีการ return กลับมาพูดคุยกันใหม่แล้วอาจจะเริ่มต้นกันใหม่ได้ถ้าเกิดคุณมองว่าคนคนนี้คือ soulmate นะถ้าคุณจะรอนะแต่อย่ารอเก้อรอแบบที่คุณใช้ชีวิตของคุณไปคุณจะได้มีความสุขกับตัวเองด้วยเนาะเพราะมันไม่ใช่เร็วๆนี้นะคะอ่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่1ค่ะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ให้เปิ้ลด้วยนะแล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ มาต่อกันที่กองที่2ค่ะคนที่เลือก Astrodite สีเขียวอันนี้นะเรามาดูกันค่ะว่าตาม topic เนอะว่าตอนนี้คนที่คุณถามถึงเนี่ยเขาคิดถึงคุณหรือเปล่าเป็นการอัปเดต energy เนอะมาดูกันเลยตาม topic นะไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ3เหรียญนะ Hermit ค่ะ2เหรียญนะ The Fool ค่ะแล้วก็ Justice นะใต้สำรับเป็น The World มันคิดว่าคนคนนี้มันยังมีการวนเวียนกับคุณอยู่นะมันไม่ได้ขาดหายไปไหนนะเปิ้ลมองว่ามันยังมีการพูดคุยยังวนเวียนไปไปมาๆแต่ความสัมพันธ์สถานะของคุณอ่ะมันอาจจะไม่ได้ชัดเจนละไม่ได้แบบมี commitment กันละนะถ้าเกิดว่าคุณเคยเป็นแฟนกันมันก็จะมีการกลับมาวนเวียนพูดคุยกันแบบไม่มีสถานะแต่ถ้าเกิดก่อนหน้านี้คุณไม่ได้เป็นแฟนกันอยู่ละมันก็เหมือนยังไปเรื่อยๆเหมือนอาจจะมามาไปๆนะอาจจะมีช่วงที่หายๆแล้วก็มามาติดๆดับๆแบบนี้ได้หรือบางคนอาจจะอยู่ในสถานะการเป็นเพื่อนเป็นคนคุยเป็นแบบคนในที่ทำงานก็ได้นะคะเพราะว่ามี3เหรียญมี Justice นะมันก็มองว่าเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นเพื่อนที่เรียนที่ทำงานอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะที่คุณอาจจะมีความรู้สึกพิเศษเนาะเราอยากรู้ว่าเขาคิดถึงคุณไหมอะไรแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกันคือความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยเท่าที่ดูอะเหมือนเป็นอะไรที่ให้อิสระแก่กันยังแบบมองแบบสดใส ยังไม่ได้ผูกพันผูกมัดอะไรมากมายนะไพ่ที่ขึ้นมามันเลยเป็นไพ่พลังงานแบบ นิ่งๆ เป็นเพื่อนๆ ไปเรื่อยๆ อะไรแบบนี้มันเหมือนอยู่ด้วยความเข้าใจนะ ใต้สำรับเป็น The World อะมันเหมือนเป็นคนที่ไม่ได้มีสถานะอะไรกันเนาะแต่ถามว่ามันมีความรู้สึกดี มีความรู้สึกผูกพันคิดถึงไหมเปิ้ลมองว่ามี แต่ว่ามันไม่ได้มีตลอดเวลา มันเหมือนแบบติดๆดับๆเนาะเหมือนกับว่าบางทีคิดถึงก็แบบทักทาย ถ้าไม่คิดถึงก็คือเฉยๆอะไรแบบเนี้ยมันเหมือนความสัมพันธ์ยังไม่ได้ผูกมัดชัดเจนมาก เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมเปิ้ลก็มองว่ามันอาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นคิดถึงมากเนาะเพราะว่ามันอาจจะยังมีการติดต่อพูดคุยกันอยู่ ไม่ได้ห่างหายไปไหน เนาะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไปเรื่อยๆคือมันอาจจะไม่ชัดเจน คุณก็เลยไม่แน่ใจว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณเนาะมันก็เลยไม่รู้สิถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีการขาดหายนะ ถ้าความสัมพันธ์ของคุณมันไม่ได้แบบหายไปนานหายหายไปมาไปไปมามาไปไปเปิ้ลไม่ได้คิดว่าเขาคิดถึงคุณมาก เพราะว่ามันยังมีการพูดคุยกันอยู่ มันไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่ถูกปิดกั้นและ หรือว่าไม่มีโอกาสพูดคุยเนาะถ้าเกิดว่ามันไม่ได้พูดคุยกันนะถ้าเกิดสมมติมันเป็นความสัมพันธ์ที่ห่างหายเปิ้ลก็คิดว่าเขาก็อาจจะยังได้รับข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับคุณอะจากเพื่อนฝูงคนรอบตัวเขาอยู่ แล้วเขาก็รู้สึกโอเค ถ้าเกิดคิดถึงเนี่ยก็เหมือนไปรู้ข่าวข้อมูลจากคนอื่น มันก็เลยทำให้เขาไม่ได้ต้องคิดถึงคุณเยอะ เขายังอยากโสดอยู่ก็ได้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีทั้ง Hermit แล้วมีทั้ง The Fool เนอะคนคนนี้มันอาจจะเหมือนเป็นคนที่ไม่ต้องการผูกมัดยังแบบมุ่งมั่นในเรื่องการงาน ยังมองกับคุณเป็นเพื่อนอยู่แบบนี้ก็ได้ ถ้าใครเคยมีความสัมพันธ์มากกว่าเพื่อนไปแล้วนะ ตอนนี้มันเหมือนความรู้สึกเขาคืออยากคุย อยากเป็นเพื่อน ยังอยากพูดคุย แต่ว่าไม่อยากแบบผูกมัด อยากให้อิสระแก่กันอะไรแบบนี้เนาะแล้วต่อมาเราเลยมาดูกันว่า แล้วถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย คือความสัมพันธ์เขายังรู้สึกกับคุณเป็นเพื่อน เป็นแบบคนคุยยังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ยังอยากให้อิสระแก่กัน แล้วก็ ถามว่ามันคิดถึงกันมากไหมเปิ้ลก็มองว่ามันไปเรื่อยๆนะ เพราะว่ามันอาจจะยังได้พูดคุยกันอยู่ มันไม่ได้แบบคิดถึงใจจะขาดอะไรแบบเนี้ยเนาะ และเขาจะ action ทำอะไรกับคุณหรือเปล่าเนาะ ไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ 9 ดาบนะ อัศวินถือดาบค่ะ 7 ไม้นะ 8 ถ้วยค่ะ เด็กถือเหรียญนะ แล้วใต้สำรับเป็น7ถ้วย7เหรียญค่ะ ขออภัยนะ ไม่ได้มีไพ่ถ้วยเลย มีไพ่ถ้วยแค่ใบเดียวคือไพ่8ถ้วย เป็นการหันหลังให้กับถ้วยอีกนะ มันก็ต้องบอกว่าเขาอะ ก็ต้องบอกว่าคนคนนี้นะตอนนี้นะความรู้สึกที่มีต่อคุณอะมันอาจจะเป็นความคิดเยอะคิดมากความรู้สึกว่ายังไม่ได้พร้อมจะมีความรักก็ได้ถ้าคนที่คุณถามถึงคนนี้เป็นคนที่คุณรู้สึกมากและเป็นอาจจะเป็นเพื่อนที่ทำงานเป็นคนคุยเป็นคนที่กำลังเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์แต่ยังไม่จริงจังเปิ้ลมองว่าเขาอะมองในเรื่องของการทำงานเนี่ยเขาอาจจะยังมีอุปสรรคปัญหาในเรื่องการงานยังพูดคิดถึงเรื่องการเงินอยู่ยังอยากจะสร้างฐานะให้มั่นคงอยู่ถามว่าพิจารณาโอกาสนี้ไหมเปิ้ลก็คิดว่าเขาดูอยู่นะแต่ไม่อยากผูกมัดเพราะว่าเป็นคนที่เหมือนแบบรักอิสระมากแล้วก็ยังคิดเยอะคิดมากบางทีเขาอาจจะรู้ก็ได้นะว่าคุณแบบชอบเขามากอะไรแบบเนี้ยแล้วเขารู้สึกว่ามันยังยากลำบากอยู่เลยอ่ะเขายังไม่พร้อมเลยหรือว่ามันยังมีความต่างอุปสรรคต่างๆระหว่างคุณสองคนก็ได้อาจจะอยู่ไกลกันก็ได้นะบางคนเหมือนแบบอาจจะต้องบ้านอยู่ไกลกันแล้วต้องติดต่อกันแบบทางไกลไม่ค่อยได้เจอกันอย่างนี้ก็ได้มันเลยทำให้ความสัมพันธ์มันยังดู ยังไม่ได้สามารถจะแนบแน่นหรือพัฒนาได้เยอะเนอะมันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่ไปเรื่อยๆ ถามว่าเขาจะ action อะไรไหมเนี่ยเปิ้ลเลยมองว่าเขาน่าจะนิ่งๆในการพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะอันนี้ในเคสของคนที่ยังไม่ได้พัฒนาไปไกลเนาะถ้าเกิดว่าใครที่เหมือนแบบความสัมพันธ์นิ่งๆอยู่แล้วเนาะแล้วก็ คุยเป็นคนคุยหรือว่าเป็นแฟนกันมาระดับหนึ่งแล้วมันห่างๆกันไปถามว่าเปิ้ลคิดว่าเขาไปโฟกัสในเรื่องอย่างอื่นที่ไม่ใช่ในเรื่องความรักการงานภาระหน้าที่การเงินอะไรของตัวเองดูเหมือนเขามีเรื่องให้คิดเยอะคิดมากและอุปสรรคปัญหาที่ต้องพิจารณาฝ่าฟันอยู่เขาอาจจะเอาความรักเป็นเรื่องแบบ เรื่องสำคัญหลังๆอะนึกออกมาคือเอาเวลาไปทำในเรื่องอื่นก่อนหาเงินก่อนแก้ปัญหาหางานก่อนบางคนตกงานบางคนมีธุระปะปังหรือภาระของตัวเองที่ต้องคิดเยอะคิดมากเนาะเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากจะเอาใจอะไปคิดเยอะคิดมากเรื่องความรักแบบนี้ก็ได้หรือเวลาคิดเรื่องความรักอะแล้วคุณไปกดดันเขามากๆเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่ชอบเลยเขาเป็นคนเหมือนแบบเนี่ยเป็นคนลันลาชอบไปเรื่อยๆคือเมื่อไหร่ถึงเวลาก็เมื่อนั้นแหละไม่อยากให้มันมีการกดดันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณชอบคนคนนี้นะเปิ้ลมองว่านะเราต้องให้อิสระแก่เขาหมายความว่าอย่าเพิ่งไปกดดันอย่าเพิ่งไปเร่งรีบแล้วก็ดูๆไปค่ะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะว่าจากไพ่ทั้งหมดที่ขึ้นมานะเปิ้ลไม่ได้คิดว่าเขาพร้อมที่จะมีความรักด้วยซ้ำเหมือนอยากค่อยๆเป็นค่อยๆไปก่อนอะไรแบบนี้เนอะถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เป็นคู่กันหรือเป็นแฟนกันหรือคนคุยแล้วห่างหายกันไปเปิ้ลคิดว่าตอนนี้เขาไปใช้ชีวิตของเขาทำงานหาเงินอะไรแบบนี้เนอะแล้วก็หมกมุ่นกับบางสิ่งบางอย่างที่เขาอาจจะแบบ ศึกษาความรู้เพิ่มเติมก็ได้หรือว่าอยู่กับตัวเองเพื่อค้นหาตัวเองว่าตัวเองต้องการอะไรชอบอะไรคือเอาเวลาหมกมุ่นกับตัวเองอะซะมากกว่าการที่จะไปสนใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์คนคนนี้นะเปิ้ลมองว่าเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นถ้าคุณชอบเขาคุณอาจจะต้องอดทนนิดนึงบางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันคิดถึงเขามากเลยทำไมเขาหายไปเลยเนี่ยเขาเงียบหายไปเลยเปิ้ลก็ต้องบอกว่าเขาเข้าถ้ำอยู่เนาะไพ่ Hermit เป็นไพ่ของการเก็บเนื้อเก็บตัวเข้าถ้ำไม่ได้พบปะสังสรรค์เจอใครอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็เหมือนบริหารจัดการในเรื่องของตัวเองอยู่อะไรแบบเนี้ยค่อนข้างจะหมกมุ่นในเรื่องของตัวเองถ้าไปถามว่าหายไปไปมีคนอื่นหรือเปล่าเปิ้ลมองว่าไม่นะมองว่าถ้าเกิดเขาไปคุยกับคนอื่นก็คือเขาก็จะคุยเป็นเพื่อนกันหมดแหละเขายังไม่ได้จริงจังหรือคิดว่าจะมีครอบครัวมีแฟนมีอะไรแบบเนี้ยมันเหมือนเป็นการหมกมุ่นกับตัวเองซะมากกว่านะต่อมาเปิ้ลเปิดไพ่ Oracle ให้ค่ะ ให้นางฟ้ามาบอกดีกว่า Angel Answer เนอะว่าเขาคิดถึงคุณหรือเปล่านะไพ่ที่ออกมาค่ะ take action เปิ้ลคิดว่าถ้าเกิดคุณคิดถึงเขานะสิ่งที่ต้องทำคือคุณต้อง take action ค่ะคือเขาอาจจะไม่ได้ take action กับคุณนะเพราะว่าเขาดูนิ่งๆค่ะเขาดูมีเรื่องที่เขาต้องจัดการถ้าเราคิดถึงเขาเราอาจจะต้องเป็นคน take action นะนางฟ้าไม่ได้ตอบตรงๆว่าเขาคิดถึงคุณไหมเนาะแต่ดันตอบบอกว่าให้คุณ take action ถ้าคุณอยากจะคุยกับเขาหรืออยากจะสานสัมพันธ์ต่อก็คือให้คุณเป็นคน action แทนมากกว่านะอ่ะต่อมาเรามาเปิดไพ่ Romance Angel ค่ะว่าแล้วพลังงานความรักที่เขามีต่อคุณตอนนี้เป็นยังไง passion เปิ้ลคิดว่าความสัมพันธ์ของคุณนะมันอาจจะยังไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นความรักแบบรักดูดดื่มรักหวานชื่นอะไรที่เป็นคู่รักเนอะแต่ว่าโอเคมันอาจจะมีความ passion ต่อกันมีความรู้สึกดึงดูดกันแบบ แบบ ชอบพอกันแบบนี้ก็ได้ หรือว่าเขาอะอาจจะยังไม่ได้สนใจอะไรเลยเนาะเหมือนแบบไปเรื่อยๆ คือชอบคุณที่ passion รูปร่างหน้าตา แล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้ หรือว่าเขาอะมี passion ในเรื่องที่เขาหมกมุ่น อย่างที่เปิ้ลบอก Hermit อะมันเป็นการหมกมุ่นกับบางสิ่งบางอย่าง บางทีนะตอนนี้เขาอาจจะเหมือนแบบกำลังเรียนอะไรเพิ่มเติมอยู่กำลังสนใจไปศึกษาเข้าถ้ำอะไรของเขาไปเนาะแล้วก็มี passion กับการงานของเขาได้ ถ้าเกิดว่าเขาหายไปเปิ้ลมองว่าเขาไปมี passion กับบางสิ่งบางอย่างเรื่องของตัวเองเรื่องที่เขาหมกมุ่นเรื่องที่เขากำลังหาทางออกอยู่แบบนี้เนาะแต่ถ้าเกิดคุณกับเขายังคุยกันอยู่เปิ้ลก็มองว่ามันยังไม่ได้ถึงขั้นเป็นความรักนะมันอาจจะยังเป็น passion อยู่คือมันไม่ได้มีช็อตให้เขาต้องคิดถึงคุณอะเพราะว่ามันยังอาจจะต้องยังพูดคุยกันอยู่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขารู้สึกเอ้ยแบบนึกถึงคุณขึ้นมาเขาก็ติดต่อมาได้ไงมันเลยไม่ได้มีความคิดถึงแบบห่างหายกันไปเนาะแล้วก็มี passion ในเรื่องของแบบ รูปร่างหน้าตาแบบนี้ก็ได้นะมันมีไพ่ไม้เนาะมีไพ่ไม้ขึ้นมาเป็นไพ่7ไม้คือมันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ เป็นการดึงดูดกันด้วยเสน่หาละกันต้องบอกแบบนี้มันยังไม่ได้เป็นความรักอะไรมากมายเพราะฉะนั้นถ้าใครอยู่ในความสัมพันธ์อยู่นะถ้ายังไม่ได้ขาดหายเปิ้ลคิดว่ามันเป็นการเริ่มต้นเท่านั้นเองไม่ว่าคุณจะคุยมานานแค่ไหนนะความสัมพันธ์ของคุณอะเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นค่อยเป็นค่อยไปมันยังต้องใช้เวลาซึ่งคุณอาจจะต้องพยายามเยอะมีไพ่การ take action เนอะคืออาจจะต้องพยายามแสดงออกหรือเป็นคนเริ่มต้นเป็นคนพยายามในความสัมพันธ์มากกว่าอีกคนหนึ่งมันถึงจะทำให้ความสัมพันธ์ไปต่อได้เพราะว่าเขาอาจจะยังไม่ได้พร้อมในเรื่องความรักเท่าไหร่นะคนคนนี้นะเพราะฉะนั้นค่อยเป็นค่อยไปค่ะความสัมพันธ์นี้อย่าเพิ่งเร่งรีบนะส่วนใครที่ห่างหายไปละเราก็เลยมาถามว่าเขาคิดถึงเราบ้างไหมเปิ้ลคิดว่าเขาหมกมุ่นในเรื่องการทำอะไรธุระส่วนตัวเนอะ take action ของเขาเขาก็อาจจะไปเหมือนกำลังมีโปรเจกต์หรือไป take action ในการเรื่องที่เขามี passion อยู่เขาก็ไม่ได้หมกมุ่นในเรื่องความรักเลยเปิ้ลคิดว่าเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นถ้าหายไปคิดว่าเขามีคนอื่นไหมเปิ้ลคิดว่าไม่ใช่ไม่มีเนอะเพราะฉะนั้นสบายใจได้พอถ้าเกิดคุณคิดถึงเขาคุณก็น่าจะเป็นคนติดต่อกลับไปค่ะเพราะว่าถ้าเกิดคุณรอให้เขาติดต่อมาเปิ้ลเชื่อว่านานเนอะโอเคอันนี้น่าจะตอบโจทย์สำหรับทุกคนนะ แล้วนะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ให้เปิ้ลด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ มาถึงกองที่3ค่ะ Astrodite สีน้ำเงินนะคะใครเลือกกองนี้เรามาดูกันว่าใครคนนั้นที่คุณถามถึงเนี่ยเขาคิดถึงคุณไหมก่อนที่เราจะไปดู Oracle เรามาดูไพ่ทาโร่ก่อนเนาะตาม topic เลยค่ะว่าเขาอะคิดยังไงกับคุณตอนนี้นะเปิ้ลอยากรู้ว่าเขาคิดยังไงกับคุณตอนนี้แล้วเขาคิดถึงคุณหรือเปล่าไพ่ที่ขึ้นมานะคะ King ถือดาบ3ถ้วย Devil นะคะ เด็กถือเหรียญค่ะแล้วก็เด็กถือดาบนะแล้วใต้สำรับค่ะ เป็น Temperance เปิ้ลต้องบอกอย่างนี้คือเขารู้สึกสับสนนะเปิ้ลคิดว่ามันไม่ใช่แค่ความคิดถึงอะดูเหมือนเขาหมกมุ่นกับคุณเลยนะเนี่ยเพราะมันมีทั้ง Devil และ3ถ้วยถ้ามันมีการห่างๆกันไปนะเปิ้ลคิดว่าเขาอยากจะคืนดีกับคุณและมันก็เป็นความคิดถึงแบบ ดึงดูดกันแบบ Devil อะมันมีความหมกมุ่นคิดถึงและอาจจะคิดถึงในเรื่องแบบทางเซ็กส์ทางเพศอะไรอย่างงี้ด้วยเนอะแบบคุณมีเสน่ห์ดึงดูดเขาในเรื่องนั้นด้วยเนอะมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างหมกมุ่นนะแล้วก็เขาก็ส่องคุณด้วยเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมเปิ้ลเชื่อเลยว่าเขาคิดถึงคุณเขายังแบบเนี่ยไพ่เด็กถือเหรียญก็เป็นไพ่ความคิดถึงนะแบบยังพิจารณาอยู่ว่าจะเอายังไงดีนู่นนี่นั่นมาส่องว่าคุณเป็นยังไงคือแบบสบายดีไหมแบบโอ้แบบแล้วอาจจะจินตนาการถึงคุณไปในเรื่องแบบอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแบบเยอะแยะก็ได้นะแต่ว่าอะไรรู้ป่ะเขานิ่งค่ะคิงถือดาบไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายผู้หญิงที่คุณถามถึงนะเปิ้ลคิดว่าเขานิ่ง เขาอาจจะมาแอบส่องแอบดูแล้วก็ไม่ได้เปิดเผย คือคุณอาจจะไม่รู้ก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดคุณรู้ก็อาจจะเหมือนแบบมาส่อง แต่ว่าเขาไม่ได้มาเม้นไม่ได้มากดไลค์ไม่ได้อะไรแบบนี้เนอะแต่เราอาจจะรู้จากการที่เห็นว่าเขามาแบบมา read มาเขาเรียกนะมาดู story คุณหรืออะไรใดๆนะ เหมือนเขามาดูว่าคุณมีความสุขดีไหม แล้วก็หมกมุ่นกับคุณอะเออเนี่ยมันเป็นไพ่เหมือนแบบสับสนว่าจะทำยังไงดีในความสัมพันธ์แต่ยังไม่ได้ทำอะไรเหมือนอยู่กับตัวเองแล้วก็คิดทบทวนแล้วก็ balance เนาะ Temperance เป็นไพ่ของการ balance อารมณ์ด้วยก็เลยคิดว่ามันอยู่ในความรู้สึกในใจเขาเขาน่าจะเหมือนแปรปรวนพอสมควรว่าจะเอายังไงดีเอายังไงดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือไม่รู้ว่าคนคนนี้เขาห่างหายจากคุณไปนานหรือเปล่าแต่ณตอนนี้เขาหมกมุ่นเรื่องคุณมากมันบอกแบบนี้เลยนะเขาคิดถึงคุณในหลาย ๆ เรื่องนะเพราะมันมี Devil ขึ้นมานะแน่นอนว่ามันมีความรู้สึกแบบดึงดูดแบบเซ็กซี่ <laughs> รู้สึกว่ามีเสน่ห์อะไรเงี้ยมากและความสัมพันธ์เนี้ยเปิ้ลไม่แน่ใจพอมันขึ้นทั้ง3ถ้วยทั้ง Devil อยู่ติดกันอะเป็นไปได้ค่ะว่าความสัมพันธ์ตอนที่คุณจบกันไปหรือมีปัญหาหรือณตอนนี้ก็ได้นะมันเป็นปัญหารักสามเศร้าค่ะเป็นปัญหาที่มันมีบุคคลมากกว่า1คน2คนในความสัมพันธ์เนาะคือเขาอาจจะมีคู่แล้วก็ได้แล้วรู้สึกดีกับคุณเนาะเราไม่รู้จะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ก็เลยเนี่ยสับสนวุ่นวายใจว่าจะเอายังไงดีไม่ว่าคุณจะมาก่อนหรือมาทีหลังนะถ้าเขามีแฟนแล้วเขามาเจอคุณเขาก็รู้สึกเหมือนแบบคุณมีเสน่ห์ดึงดูดมากเลยแต่เขามีคู่แล้วไม่รู้จะทำยังไงเขาก็เลยเลือกที่จะนิ่ง แต่ถามว่าคิดถึงไหมแน่นอนตาม topic เขาคิดถึงแน่นอนแต่ถ้าเกิดคุณเป็นแฟนเป็นคู่ของเขาเขาก็อาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไงดีเขาดันไปเหมือนแบบไปมีความสัมพันธ์หรือไปดันแบบไปมีเพิ่มภาระให้กับตัวเองเนาะไปสร้างปมให้กับตัวเองมาแล้วไม่รู้จะแก้ปัญหานี้ยังไงก็ได้มันเลยทำให้เหมือนตอนนี้เขาอาจจะเลือกที่จะแบบ อยู่นิ่งๆอ่ะเหมือนใช้ความนิ่งสงบสยบทุกอย่างทั้งที่จริงๆในใจมันแปรปรวนมากว่าจะเอายังไงดีเนาะแล้วเขาก็อาจจะไม่ได้พูดคุยกับคุณเนาะแต่ว่าเป็นการเหมือนมาส่องดูทางโซเชียลมีเดียซะมากกว่า ยังไม่ได้เห็นว่ามีการพูดคุยมากถ้ามีการพูดคุยนะมันก็จะเป็นการพูดคุยแบบที่คุณไม่รู้ว่าเขารู้สึกยังไงอาจจะมาพูดคุยแบบเรื่องทั่วไปธุระปะปังถามในสิ่งที่จำเป็นต้องพูดคุยแบบนี้ก็ได้แต่ถ้าตอบทำ topic ว่าเขารู้สึกคิดถึงคุณบ้างไหมบอกเลยว่าไม่ได้เรียกว่าแค่คิดถึงนะเรียกว่าหมกมุ่นเลยดีกว่าเหมือนเขามีคุณอยู่ในหัวเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้มันมีพันธนาการเห็นปะเหมือนมีโซ่คล้องเขาอยู่อะเพราะฉะนั้นคุณดึงดูดเขามากมากๆเลยและต่อมาเรามาดูกันค่ะแล้ว ถ้าเราดึงดูดเขาแบบนี้เนอะเขาจะแบบรู้สึกแบบอยากจะ action ทำอะไรกับคุณบ้างไหมนะไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ2เหรียญนะ4ถ้วย3ไม้ค่ะ Judgment นะคะ6ไม้ค่ะแล้วใต้สำรับเป็น Queen ถือเหรียญก็ต้องแบบบอกแบบนี้นะไพ่ใบแรก2เหรียญนะคิดถึงแน่นอนและอย่างที่บอกถ้าเกิดความสัมพันธ์นี้มันมีมากกว่า2คนนะเนี่ยคือเขายังแบบไม่รู้จะเอายังไงมันเหมือนแบบ juggling เหรียญ2เหรียญเนาะคือถ้ามีคน2คนอ่ะเขาก็ไม่รู้จะเลือกยังไงไม่รู้จะทำยังไงและถามว่าทำอะไรไหมเนี่ยไพ่4ถ้วยไพ่3ไม้และไพ่ Judgment นะไพ่6ไม้เปิ้ลบอกเลยทุกใบเป็นไพ่ของการที่อยู่นิ่งๆคิดและยังหาทางออกอยู่ซึ่งหาทางออกได้ไหมบอกเลยว่าเขาไม่กล้าตัดสินใจเขายังคิดไม่ได้เปิ้ลคิดว่าเป็นโอกาสมีโอกาสมากเลยที่เขามีตัวจริงอยู่แล้วหรือมีคนในความสัมพันธ์อยู่แล้วก็ได้นะทำให้เขาเหมือนไม่รู้จะทำยังไงคืออีกฝ่ายนึงก็ไม่ได้ผิดแต่เขาดันรู้สึกกับคุณเยอะแบบนี้ก็ได้ค่ะแล้วเขาก็เลยเลือกที่จะ เหมือนให้โชคชะตาแล้วแต่พรหมลิขิตกันละกันแล้วแต่โชคชะตาละกันนะ judgment เป็นไพ่ของการที่แบบปล่อยไปตามโชคชะตาคือถ้าเกิดเป็นคู่กันเดี๋ยวคงได้กลับมาพูดคุยกันถ้าเกิดโชคชะตาจะบอกว่าไม่สามารถกลับมาพูดคุยกันได้แล้วอะไรเงี้ยก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของโชคชะตาอะไรแบบเนี้ยคือเขาไม่กล้าที่จะตัดสินใจทำอะไรนึกออกไหมเขาก็เลยเลือกที่จะแบบอ่ะไปเรื่อยๆปล่อยเป็นโชคชะตารอคอย ไพ่สามไม้ค่ะเป็นไพ่การรอคอยแล้วก็อยู่นิ่งๆเห็นไหมคือไม่คิดจะทำอะไรแก้ไขปัญหาไม่ได้เปิ้ลคิดว่าเขาอะเป็นคนที่แบบไม่รู้สิเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้เด็ดขาดมากก็ได้นะคือดูเหมือนเป็นคนเด็ดขาดนะแต่เขาอาจจะเลือกไม่ได้มันอาจจะแบบเหมือนแบบรักทั้งสองคนไม่รู้จะพูดยังไงก็เป็นแบบเป็นอะไรที่ถ้าเราเป็นคนที่เป็นตัวเลือกเนอะเราคงจะรู้สึกว่าเห็นแก่ตัวจังเลยอะไรแบบนี้เนอะแต่ว่า เนี่ยในภาวะของเขาอะก็เป็นความจริงค่ะที่เขาสับสนวุ่นวายใจเลือกไม่ได้ไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ก็เลยยังไม่เลือกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมองว่าเขาเงียบหายไปเขาแบบหมกมุ่นกับฉันจริงเหรอเขาคิดถึงฉันจริงเหรอทำไมเขานิ่งเงียบมากเลยเพราะว่าเขาไม่กล้าจะ action ทำอะไรค่ะเพราะว่าทำอะไรไปก็ดูเหมือนจะทำให้มันยิ่งแย่หรือว่ามันผิดนึกออกปะก็เลยเลือกที่จะนิ่งๆถามว่าสถานการณ์ที่เปิ้ลเห็นอะมันก็เลยคงไม่ได้มีการ action ทำอะไรเท่าไหร่นะยกเว้นว่าโชคชะตาจะแบบนำพาให้พวกคุณจำเป็นจะต้องมาติดต่อพูดคุยกันใดๆก็ตามนะแต่ว่ามันมีการวนเวียนแน่นอนความสัมพันธ์นี้ไม่ขาดแน่ๆนะบอกแบบนี้เลยแปลว่าถ้าเขาเงียบหายไปสักพักหนึ่งพอเขาคิดถึงคุณนะเขาก็จะมาพูดคุยกับคุณธุระป่าปังบ้าบออะไรไม่รู้แล้วมันก็อาจจะหายไปอีกแต่ถามว่ามันจะไม่ได้ขาดแบบเลิกคบกันไปเลยหรือว่าเขาจะไม่มาส่องคุณเปิ้ลมองว่าถ้าเขาไม่คุยกับคุณนะเขาก็จะมีโซเชียลมีเดียคุณหรือพยายามส่องคุณใดๆก็ตามให้แบบเหมือนเห็นว่าชีวิตคุณเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ย อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นตาม topic เลยค่ะอันเนี้ยคนเนี้ยชัดเจนมากว่าคิดถึงจนหมกมุ่นเลยนะอ่ะต่อมาเรามาดูไพ่ Oracle กันบ้างค่ะไพ่นางฟ้านะ Angel Answer ค่ะว่านางฟ้าอยากจะบอกอะไรคุณนะว่าเนี่ยเปิ้ลถามเลยว่าให้นางฟ้าช่วยบอกหน่อยว่าเขาคิดถึงคุณไหม ไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ you're ready คุณพร้อมแล้วคำว่าคุณพร้อมแล้วในที่เนี้ยเปิ้ลไม่รู้เหมือนกันนะคุณอาจจะเหมือนแบบคิดถึงเขาแล้วคุณเห็นแล้วล่ะคุณพร้อมแล้วในที่เปิ้ลคิดว่าบางทีอาจจะมีการติดต่อกลับมาหรือคุณอาจจะเห็นแล้วก็ได้ว่าเขามาส่องโซเชียลมีเดียคุณหรือว่ามีการวนเวียนกลับมาของเขานะเหมือนคุณรับรู้แล้วได้ว่ามันมีการกลับมาของเขาเนาะแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้มีการ take action อะไรก็ได้หรือ you ready ในที่เนี้ยบางทีอ่ะคือเพราะว่าเขาเป็นแบบเนี้ยเขานิ่งๆไม่สนใจคุณอาจจะเหมือนแบบ ฉันพร้อมแล้วค่ะพร้อมที่จะ move on แล้วค่ะพร้อมที่จะเดินหน้ากับชีวิตแล้วไม่ต้องไปรอคอยคนคนนี้แล้วก็ได้หรือว่าบางอย่างอะที่คุณไม่แน่ใจว่าทำไมความสัมพันธ์มันหยุดไปอะเป็นเพราะว่ารักสามเศร้ามันอาจจะเห็นชัดเจนแล้วก็ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำให้คุณอะตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่าคุณจะเอายังไงความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะนางฟ้าไม่ได้ตอบชัดนะว่าเขาคิดถึงคุณไหมแต่เปิ้ลคิดว่าคุณพร้อมละที่จะตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นทิศทางใดก็ตามทุกอย่างมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะไม่ต้องรอให้เขาตัดสินใจค่ะเพราะว่าดูแล้วเขาตัดสินใจไม่ได้คนที่จะตัดสินใจคือคุณเพราะคุณพร้อมก่อนเขายังไม่พร้อมเนี่ยเขายังนั่งนิ่งยังแบบรอโชคชะตานำพาอยู่เลยนะเพราะฉะนั้นเราเลือกชีวิตของเราเองไม่ต้องไปรอให้เขาเป็นคนตัดสินใจเนาะต่อมา Romance Angel ค่ะเรามาเปิดให้ว่าแล้วความรู้สึกของเขาพลังงานความรักที่เขามีต่อเราตอนนี้เป็นยังไงเนาะ Heart to heart conversations เนี่ยเหมือนเขาใช้ใจสื่อกับคุณเนอะเนี่ยมันมีพันธนาการ Devil เปิ้ลคิดว่าคุณสองคนมันก็มีอะไรที่เหมือนผูกรั้งคุณกันไว้เหมือนกันนะทำให้คุณก็คิดถึงเขา เขาก็คิดถึงคุณ แล้วมันอาจจะไม่ได้มีการพูดคุยเท่าไหร่หรอกเปิ้ลคิดว่ามันเป็นการเหมือนใช้ใจสื่อกันอะเหมือนคุณคิดถึงเขาคุณก็เหมือนคุยกับเขาทางโทรจิตเนาะเขาก็เหมือนกันก็อาจจะพูดคุยกับคุณผ่านทางโทรจิตหรือมาส่องๆแล้วก็เหมือนแบบ เหมือนไม่ได้พูดคุยกันแบบ จริงๆเนาะหรือเวลาถ้ามีการพูดคุยกันอะคุณคุยกันด้วยธุระปะปังอะแต่คุณไม่ได้เอาความรู้สึกออกมาพูดกันจริงๆว่าคิดถึงนะอะไรแบบเนี้ยแล้วแต่คุณอะรับรู้ได้เองว่าการที่เขามาคุยกับคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุระใดๆก็ตามอะในคำพูดของเขาอะมันแฝงไว้ด้วยการที่ เรารับรู้ได้อะว่าเขาคิดถึงเราอะไรแบบนี้ก็ได้นะมันเหมือนเป็นการใช้ใจสื่อใจเนาะไพ่อยากจะบอกแบบนี้แปลว่าคนคนนี้เปิ้ลคิดว่าเขามีความผูกพันกับคุณเยอะเนาะถ้าเกิดว่า เขาใช่แล้วเขาผูกพันกับคุณจริงๆอ่ะเขาก็ต้องเลือกคุณถูกไหมเพราะฉะนั้นเราเดินหน้ากับตัวเองไปค่ะเนี่ยคุณพร้อมแล้วที่คุณจะเดินหน้ากับตัวเองไปมีความสุขกับตัวเองนะถ้าเขาใช่เมื่อถึงวันที่มันเหมาะสมเปิ้ลก็เชื่อว่าเขาจะกลับมาแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นไปไม่ได้เขาไปมีคู่อะไรของเขาแล้วเนอะคุณปล่อยเขาไปค่ะคุณเดินหน้าคุณก็จะไปเจอคนที่ใช่มากกว่าคนนี้นะคะโอเคค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับ topic วันนี้นะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ให้เปิ้ลด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ